สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะเตรียมตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะของเยียวยาเกษตรกรนะคะของพี่น้องชาวเกษตรกรสำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะรีบดำเนินการนะคะจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะจากหัวข้อข่าวนะคะในวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังได้ตรวจสอบนะคะ ข้อมูลนะคะฐานข้อมูลของทางข้าราชการและก็ราชการบำนาญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะคะล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้ส่งข้อมูลที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะซึ่งนะคะได้กำหนดกำหนดการที่จะเริ่มแจ้งการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรนะคะ ภายใน วันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะซึ่งมาตรการ บรรเทาความทุกข์ให้กับเกษตรกรนี้นะคะเป็นโครงการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรพี่น้องเกษตรกรนะคะ และในครอบครัวไม่เกินสิบล้านรายนะซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะซึ่งต้าได้พูดไปก่อนในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะซึ่งใครที่อยู่ในสามกลุ่มนี้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่ขึ้นทะเบียน และก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดสาม ห้า ล้านรายนะคะซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะทำการโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่ อยู่ในสถานะกลุ่มที่หนึ่งนะคะซึ่งจะเริ่มทำการโอนเงินนะคะเข้าบัญชีในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะซึ่งเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะที่เมนูตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะเดี๋ยวต้าพาเข้าไปดูใน เว็บไซต์นะคะ ค่ะในเว็บไซต์นะคะของเยียวยาเกษตรกรนะคะมันก็จะมีอยู่สองปุ่มนะคะมีสีเขียวนะคะเกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินก็คือผู้ที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสก็สามารถที่จะเริ่มแจ้งได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมานะคะส่วนคนที่มีบัญชีธนาคารธกสแล้วหรือคนที่แจ้งบัญชีธนาคารไปแล้วนะคะก็มาตรวจสอบตรงนี้นะคะก็คือผลตรวจสอบ แจ้งผลการ โอนเงินนะคะก็คือเราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ตรงนี้นะคะซึ่งนะคะข้อมูลที่ใช้ในการเตรียมก็มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะและก็บัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเว็บไซต์นะคะของ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกรนะคะเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบนะคะ ผลการโอนเงินนะคะในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะส่วนกลุ่มที่สองนะคะที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรจะรับโอนเงินนะคะเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะนี่ก็คือเป็นข่าวที่ได้นำมา บอกต่อให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะส่วนกลุ่มที่สามนี้คือเขายังไม่พูดถึงนะคะว่าจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะคะกลุ่มที่สามจะเป็นเกษตรกรที่ยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ต้องรอฝนตกนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรกำหนดให้ชาวไร่ชาวนามาลงทะเบียนและปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนในวันภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะคือกลุ่มที่สามที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูกอะไรนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวนะคะที่ต้าได้นำมาบอกต่อให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่มีพ่อมีพ่อมีคุณแม่นะคะเป็นชาวเกษตรกรนะคะก็ให้ไปบอกต่อท่านนะคะว่าจะได้รับเงินแล้วนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะคะส่วนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะคะว่าจะให้รับเงินได้ทางบัญชีธนาคารไหนสามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะคะในเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม นะคะก็เข้าไปทำได้เลยนะคะไม่ไม่ยุ่งยากค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ